ลำดับสุดท้ายสายสาแหลกเส้นใหญ่จะขอเรียนเชิญ
ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติใจบุญสาธุชนทุกท่านครับขณะนี้เวลาอันรอคอยที่จะ
ประธานใหญ่ประธานหลัก
เป็นมงคลเลิศตัดหวายก็มาถึงแล้วนะครับผมชมร่วมกันครับ
สองครอบครัว อย่างเก้าอี้รับรอง ประธานร่วมเส้นที่สองคุณสุนันท์ฉัตรทิวาพรและครอบครัวขอเรียนเชิญครับ คุณสุนันท์ฉัตรทิวาพรและครอบครัว เส้นที่สามคุณมณิวันทักขัง เส้นที่สามคณะคุณมณิวันทักขังขอเรียนเชิญครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติใจบุญสาธุชนทุกท่านครับบางช่วงบางตอนท้ายอาจจะไม่ได้บรรยายไปตามเนื้อคลิปเนื้อภาพนะครับผมก็จะไปแทรกแซงกับพิธีกรที่คอยบ่งบอกเนื้อหาในงานหรือประกาศบ่งบอก เจ้าภาพแต่ละคณะคณะนะครับผมต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับชมร่วมกันครับ
เสียงเสียง
เส้นที่สี่ สังสุวรรณและคุณละมูลสุขคง ขอเรียนเชิญทั้งสองครอบครัวครับ ครอบครัวคุณนิตราสังสุวรรณและครอบครัวคุณละมูลสุขคง นี่คือบุญญาสามัคคีสามัคคีแห่งบุญอย่างแท้จริง
เข้าไปใกล้ๆ เข้าไปใกล้ๆ จับด้วยกัน
เส้นที่ห้า คุณบุญเรือนคุณวงเดือน คุณสมศักดิ์คุณณัฐนาถอินออสครับขอเรียนเชิญทั้งสองครอบครัวครับ คุณบุญเรือนคุณวงเดือนปอกเทิง และคุณสมศักดิ์คุณณัฐนาถอินออส
ครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับ
ครับเส้นที่ห้าขอเรียนเชิญทั้งสองครอบครัว
กดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอๆนะครับผม
จะได้เชิญ ครับเส้นที่ห้าครอบครัวคุณบุญเรือนคุณวงเดือนปอกเทิงและครอบครัวคุณสมศักดิ์คุณณัฐนาถอินออส
เข้าไปกันต่อเลยครับ
ครับขณะนี้เส้นที่ห้า เส้นที่หกคณะอุบาสกอุบาสิกาวัดบัวขวัญพระรามหลวง ครับเส้นที่หก คณะอุบาสกอุบาสิกา วัดบัวขวัญพระรามหลวง
โยมอย่าเพิ่งไปดิบอกเขาดิ
สวยไปจังหวะ ใช่ สวยเลย
ครับเรียนเชิญ
เจ้าคุณ
เส้นที่หกครับ
เจ้าคุณต่อไหม
คณะอุบาสกอุบาสิกาวัดบัวขวัญพระรามหลวงของเรา ครับไปจับต่อๆกันนะครับ
หาไปทางนู้นหาไปทางนู้นเดี๋ยวได้
เส้นที่เจ็ด คุณสมมาตรเกตสำโรงโดยท่านวรุษปัญญารชุน รองนายกเทศมนตรี นครนนทบุรี กับท่านวรุษปัญญารชุน รองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรี ครับเส้นที่เจ็ดขอเรียนเชิญครับ เส้นที่แปดคุณสำเริงคุณมณีมีทัพ ครับเจ้าภาพ เส้นที่แปดคณะคุณสำเริงคุณมณีมีทัพ เส้นที่เก้าคุณพ่อหวนคุณแม่มะลิ คุณหริสาจารุวรรณครับครอบครัวจารุวรรณขอเรียนเชิญครับ กับเส้นที่เก้าคุณพ่อหวนคุณแม่มะลิ คุณหริสาจารุวรรณ
พี่หันหน้าพี่พี่หันหน้าเฉียง นี่นี่มาทางนี้เลย พี่หันหน้าพี่หันหน้า
ผ่านแล้วครับผ่านแล้วครับ
เส้นที่สิบคุณกัสมาเอี่ยมสะอาดและครอบครัว ขอเรียนเชิญครับ
ไม่ลงหรอก ครับ
คุณกัสมาเอี่ยมสะอาดและครอบครัว
บอกให้ลูกหลานเฉียงไปนู้น นี่ฮะเบียงเดเบียงเบียงเบียง อยู่ยืนนี้อยู่ได้ถ่ายไง
แต่ตอนนี้ได้อยู่เฮ้ยจะวิ่งนะนี่ผ่านแล้วครับผ่านแล้วครับ
ให้ลูกหลาน เบียงเดเบียงเบียง เบียงไม่ลงหรอก
เส้นที่สิบคุณกัสมาเอี่ยมสะอาดและครอบครัว ขอเรียนเชิญครับ
ครับ
คุณกัสมาเอี่ยมสะอาดและครอบครัว
บอกให้ลูกหลานเฉียงไปนู้น นี่ฮะเบียงเดเบียงเบียงเบียง อยู่ยืนนี้อยู่ได้ถ่ายไงไง
แต่ตอนนี้ได้อยู่เฮ้ยจะวิ่งนะนี่
เบียงเดเบียงเบียง
มาเลยพ่อดิมา
เบียง
นี่เบียงมานี่พี่อ้อมเลยดูเลย จับครับพร้อมกัน พร้อมกัน
เส้นที่สิบเอ็ดดรณัฐพัฒน์คุณเพ็ญศรีพิมพ์ดี คุณนายกปี ขอเรียนเชิญครับ ประธานร่วมเส้นที่สิบเอ็ด ดรณัฐพัฒน์คุณเพ็ญศรีพิมพ์ดี เส้นที่สิบสองคุณแม่กำไรมหาสัง ครับขอเรียนเชิญประธานร่วมเส้นที่สิบสองคุณแม่กำไร มหาสัง คุณแม่กำไรมหาสังและครอบครัว
แม่ผมพี่ แม่เข้านี่ครับแม่เข้าใกล้ๆโจ้เข้าไปใกล้ๆสิบสองแม่เส้นนี้นะอย่าเพิ่งเข้าอย่าแม่อย่าเพิ่งแม่จับด้วยกันจับด้วยกันจับกับแม่
เฮ้ยไปทางนู้น ไม่เห็นไม่เห็นรูปไม่เห็นไม่เห็นรูป เดี๋ยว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 
เข้ามา ได้ครับ
เปลี่ยนทางเดี๋ยวแป๊บนึงนะจุ
พี่ตัวแป๊บนึงแม่อย่าเพิ่งจับด้วยกัน
ว่ามันมันไม่ได้แล้วไง
อ่านี่ค่อยจับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไปดิไปอย่าไป
ตอนนี้จับกับย่าลูก
ลงไป
จับกับย่าเลย
ลงไปลงไป
แม่มานี้ได้ครับแม่มานี้เรื่องเอามานี้มานี้เออเออ
อ่าสวยสวย
เออ
ดูถ่ายนะถ่ายนะครับ เอาละครับมองกล้องมองกล้องครับมองกล้องครับ ครับหนึ่งสองสามครับมองครับ
เส้นที่สิบสาม คุณประจบเชิญพึ่งคุณราตรีเต็งรัก และครอบครัว ขอเรียนเชิญครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับ พระเทพ
คุณประจบ
วชิ
เชิญพึ่งและคุณ
รนันทาภรณ์
ราตรีเต็งรัก
เจ้าคุณไสวนะครับผมเจ้าวาดวัดได้มากระซิบผ่านทีมงานไทยหนุ่มชุมชนบอกว่าขอขอบคุณขอบอกขอบใจญาติโยมสาธุชนประธานเจ้าภาพ
เส้นที่สิบสี่คุณเรืองศักดิ์คุณอัญชลี
ประธานเจ้าภาพเอกที่ได้ตัดหวาย ร่วมกันขอบคุณคณะกรรมการหรือไวยากรณ์วัด
คุณแพรจิราแสงเพ็ญพราวและครอบครัว
ศิษยานุศิษย์ทุกท่านที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศล
ขอเรียนเชิญครับ
พิธีตัดหวายมงคลหรือตัดหวายลูกเอก บน โบสถ์หรือวิหารครั้งนี้ด้วยนะครับผม สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิร่วมกับเจ้าคุณด้วยนะครับ
คุณเรืองศักดิ์คุณอัญชลีคุณแพรวจิราแสงเพ็ญพราวและครอบครัว เส้นที่สิบสี่
ได้เลยอาจารย์ครับตรงนี้เลย ข้างหน้าเลย เส้นที่ เส้นนี้ครับเส้นนี้ครับ จับด้วยกันครับจับด้วยกัน
เส้นที่สิบห้า ท่านรองศาสตราจารย์ดรวงจันทร์วงแก้ว ขอเรียนเชิญครับคณะท่านรองศาสตราจารย์ดรวงจันทร์วงแก้วเส้นที่สิบห้า
ลูกนิมิตลูกเอกอันนี้เลย
จิระวัฒน์วงศ์ บริษัทไนท์แอปเปิลจำกัด
กันนี้ ครับขณะนี้ฝ่ายประธานเจ้าภาพเอกก็ได้มา ยืนตามลำดับที่จะตัด ลูกเอกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิร่วมกันครับ ครับพร้อมนะครับผมฝ่ายประธานก็จะได้ตัด หวาย
เดี๋ยวรอให้ ไม่เป็นไรตัด
ครับถัดมา ไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นหน้าแล้ว เอาไปก่อน สาธุ สาธุสาธุ สาธุสาธุ ครับเป็นพิธีตัดหวายลูกนิมิตลูกเอกวัดบัวผันสำเร็จลุล่วงด้วยดีอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านสาธุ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 อนุโมทามิร่วมกันนะครับผม ครับถัดไปต่อไปก็จะ จะไปเป็นพิธีร่วม เพื่อจะน้อมประเคนปัจจุปัจจัยไทยธรรมและกรวดน้ำไปด้วยนะครับผม
ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผม ครับถัดมาก็จะเป็นพิธีบวชพระฉลองโบสถ์ หรือวิหารที่ได้ตัด ลูกนิมิตลูกเอกไปเป็นที่เรียบร้อย